โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาขันสมมนแดงเนาะกับแม่ขันสมปลาจำเนาะวันนี้ลงมา,าแถวเข็มหวยมาหามดนแดงตอนนี้ก็ กำลังเอาหั่นมะแดงหัいい่นแหลกเนาะขึここ IR のの้นมาเองพี่น้องหั่นมะแดงส่วนใหญ่พวกผู้เฒ่าเพิ่นหมักใส่มะแดงเนาะบ่หมักใส่มะนาวเพิ่นว่ามะแดงมันได้รสชาติกว่า นี na, na. Na. ่น <Ne. S 1> ่ะแม่หังนะนะใหญ่แน่น่ะหั่งพึงนี่พีพีนี่นั่นแหละปัลโหลฮัลโหลนะมันง่อยขึ้นเทิงก็ได้แม่หมอผัดเอาไว้ไกลเอ้ามันฆาดกับนาไฟเบิดแล้วบมดแดงเกืือนแ่นไปหอดพี่น้อง มัดแดงเบิดก่อนสว่างนี้หมดแดงมันบกค่อยหายหนาขนาดน้องกกำลังเป็นยามข้างนันคือบ่อมันเลิกมันแดงครบอไม่ไว้แล้ว หักไปอีกแล้วพี่น้องหังบักใหญ่เลยหยยัางหนึ่งกับพ่ออมูแล้วยังเหรอเอาสุบสมเลยนะใหญ่แต่หั่งหมดค่ะมูมี่ <laughs> มันหั่งจากหางนี่เลยดิเศะเจะ้าะวะลูกกินตัวอะไรออกมาไม่สะหมดไม่สะหมดจะทิ้งหั่น, <laughs> นแดงเลยทางหนาอีกสองสามหัง อดดอนเดียวก็พอน้าเห็นหลับสดไดมหลับสดหลับสดมีบทส่บันไดกันนะหลับซอยได้ซะบอยนนั่แหละเอออันจับบวยเหตุตีสีบวยเหตุไหมมือสีเห็ุเดี๋ยวมีคนกินดิบดำดิกระแบงออกเออเห็นบ่งเนี่ยนี่แห่นี่ตอนหนานี่แม่กว่าเอา khá hăng luôn đấy phi nóc ừ. nạt hăng tôi đặt cái bô ao. Mất cả luôn rồi leo. Thảm cắt ao. Mình bỏ đi cắt mang anh. Mình gửi anh Long. Thái mình Mình đi. กาขันมดแดงบักหลายๆเขามาเอาอีกแล้วพี่น้องตอนอยู่นี่มีอยากมีไข่ปนแน่นอเมกนี่แต่ไข่ปายแต่เราก็ตีนี่มันคือล่องฟงแม็ดเนี่ยเม็ดเป็กคือล่องฟงไข่ได้สำเนียนะนี่ของผมน,นี่โอ้ยคือบอกเอาให้เบิดเลย <laughs> พี่น้องส่วนนี้หางมนมดแดงลายเนะาะยแถวนี้ แต่เมย์มาแต่งนีก็บเมย์ักสองครั้งสามครั้งรายงานติดต่อกันเลยพี่น้องงานจบกบสองจบ่ะงานจบกับเรียนเดียวจนสิเป็นเดือนพอดีสาวของมือเลยเหม่ยละเลยเหลือมหอนงานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่ได้เลื่อนไปสองถืออพี่น้อง ตอนแรกก็สิเหตุวันคาร่อมกินนี่เนี่ยกำหนดตอนแรกนะมันสุกมันทีสิบหกเลยก็เลื่อนมาเลยเลยจนมาฮอดวันเสาร์อีกพี่น้องดีทิศหนึ่งทอด <พอ S 1> สอง<ะ>ทิดสองทิดสิบสี่มือคิ้นหามือเลื่อนย้อนลังพี่น้องแคนปีใหม่ย,ย้อนล <laughs> ังปีใหม่ย,ย้อนลัง ตอนนี้กากำลังสิ้อมือแล้วพี่น้องไปเจอกันตอนเมือฮอดเทือนแหละเนาะพี่น้องมาจากต่างประเทศก็ได้เนี่ยฮ่องกงออสเารเลียบอสเมืองในเรื่องข้าวหนึ่งออเนี่ยปลาสบดได้ ปลกมาปุกมาจากพัตคากันรขันชีลาวันชีลาวชีลาวชีลลูกพี่น้องชีลาวชีไทยกว่าเปนลูกพี่น้องเป็นไรน่เไรเดบเลยพี่น้องดเลยบเเดียวว่าปลาลงกอดมจังสีโดหดหดดหแดงพี่น้องนะแดงพี่น้องนมะไปาเมามาฮิกมา

ดยไอ้ไนดน้ำซีนอตแงาพเขานี่แกงไก่แฉเนะปลาแตงตุกโลดนี่แ้วคอนนะลุงแ 好，那好，那好，谢谢。